และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมาพูดคุยกับสาวเปาเปาวลีครับผมที่ล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าสาวเปาบอกว่ากับเพลงพ่อเนื้อทองนั้นนะฮะทำให้เธอนั้นปังมากๆ เพราะเพลงนี้เนี่ยหลายคนนะฮะนำไปแก้บนกันเลยทีเดียวโอ้โห เป็นยังไงเนี่ยไปฟังคำตอบจากสาวเปาดีกว่าฮะไปเลย
ก็ดีมากๆค่ะ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ก็แฟนๆ เอาไปเล่น cover กันนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ หลายๆ คนก็แบบว่ามาทางสายมูนะคะ เอาไปเขาเรียกว่าเอาเพลงเราไปบน แล้วบนสำเร็จก็เอาไปแก้บน <laughs> ก็มาเพลงสายมูแต่ว่าไม่ใช่สายมูเลยนะคะก็มีบ้างที่แบบว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปวัดทับกระดานค่ะ ไปไหว้แม่ผึ้งขอกำลังใจค่ะก็ถูกหวยอะไรอย่างนี้ ถูกหวยเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ก็มาบนด้วยพ่อเนื้อทองค่ะ
กลายเป็นสายนี้ไปซะงั้น
ใช่เขาบอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วแบบเจ้าที่รักเจ้าที่หลงค่ะ
และก็อย่าลืมนะฮะในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นั้นนะครับยังคงสามารถโหวตกันได้อยู่นะฮะในส่วนของประเภทสาขาขวัญใจมหาชนนะครับจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ครับผมผ่านทาง 4 ช่องทางหลักที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้เลยครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะกับซิต้าครับครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย